สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นแนวคิดที่อาจจะท้าทายความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับการสร้างความเป็นจริงในชีวิตของเราเลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้มาจากแหล่งข้อมูลที่ชื่อประมาณว่า หยุดอ่านหนังสือดึงดูด แล้วมาทำสิ่งนี้ดีกว่าเพื่อผลลัพธ์ที่แท้จริงอะไรทำนองนั้น
ครับ น่าสนใจมากครับ
หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะ คือเขาบอกว่าให้เปลี่ยนมุมมองจากการที่เราพยายามจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมากๆเนี่ย ให้เปลี่ยนมาเป็นการแสดงออกถึงสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว
อืม
มันก็ชวนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ดึงดูดหรอ แต่เราแสดงออก มันต่างกันยังไง แล้วไอ้การเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของเราอย่างแท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ เพราะมันเหมือนไปท้าทายความเชื่อเรื่องกฎแห่งการดึงดูด ที่เราท่านๆอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว คือการพยายามจะดึงอะไรเข้ามาเนี่ย มันเหมือนมีความหมายแฝงว่าตอนนี้เรายังไม่มีสิ่งนั้นอยู่ใช่ไหมครับ มันมีระยะห่าง
กำแพงบางอย่างขึ้นมาเองระหว่างตัวเรากับสิ่งที่อยากได้
อืม ครับ
เขาเปรียบเทียบเหมือนนกอะค่ะ ที่มันไม่ต้องพยายามดึงดูดอากาศเข้ามาหาตัว แค่กางปีกออกไปมันก็บินได้เลย หรือเหมือนเราหายใจเนี่ยก็ไม่ต้องไปดึงอากาศ
ใช่ครับ นั่นเป็นเพราะว่าจักรวาลหรือความเป็นจริงที่เราสัมผัสเนี่ย มันไม่ได้ทำงานด้วยระบบของการดึงสิ่งภายนอกเข้ามาหาเรา แต่หลักการจริง ๆ มันคือการสะท้อนหรือแสดงออกจากสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วจากข้างใน สภาวะจิตใจความรู้สึก ความเชื่อต่างๆ ภายในของเรานี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนแม่พิมพ์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
อย่างกรณีคุณวอลเตอร์ที่ยกมา ถ้าเขาอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ขาดความสำเร็จแล้วต้องไปดึงมันมา แต่เขาต้องปรับสภาวะภายในของตัวเองให้เป็นความสำเร็จนั้นซะก่อน แล้วโลกภายนอกหรือความเป็นจริงที่เขาเจอเนี่ย มันก็จะสะท้อนสภาวะภายในนั้นออกมาเอง
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้นึกถึงส่วนที่เขาพูดถึงเรื่อง พลังที่มองไม่เห็น หรือกฎพื้นฐาน 3 ข้อที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ข้อแรกก็กฎแห่งการแสดงออกใช่ไหมคะ ที่บอกว่าทุกสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคือส่วนขยายจากภายในของเราเอง
ครับผม
ข้อ 2 กฎแห่งการสั่นพ้อง อันนี้เหมือนส้อมเสียงเลย ที่ว่าความถี่ภายในเราเป็นแบบไหน เราก็จะดึงดูด หรือเจอสิ่งที่มันสอดคล้องกันแบบนั้น
ใช่ครับ สั่นพ้องตรงกัน
แล้วก็ข้อ 3 กฎแห่งการสร้างสรรค์อันเป็นนิรันดร์คือทุกขณะปัจจุบันเนี้ยมันคือจุดเริ่มต้นใหม่ของการสร้างได้เสมอ เหมือนมีตัวอย่างเอเลนอร์ในเรื่องที่พอเธอเริ่มเข้าใจกฎพวกนี้ เธอก็เปลี่ยนจากการสร้างชีวิตแบบไม่รู้ตัว มาเป็นการสร้างอย่างมีสติมากขึ้น
ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่า จิตสำนึกคือสถาปนิกเป๊ะเลยครับ เขาเปรียบเทียบได้ดีมาก เหมือนเอ็ดวินที่เป็นสถาปนิกในเรื่อง พอเขาตระหนักได้ว่าจริง ๆ แล้วพิมพ์เขียวที่อยู่ในตัวเขาเองนี่แหละ คือความคิดอารมณ์ ความเชื่อต่างๆ เนี่ย มันคือตัวกำหนดโครงสร้างภายนอก หรือสถานการณ์ที่เขาสัมผัสในชีวิตจริง
อื อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอก หรือผลลัพธ์ในชีวิต เราก็ต้องย้อนกลับมาแก้ไขที่สถาปัตยกรรมภายในตัวเรานี่เอง ความเป็นจริงมันปรากฏออกมาจากตัวเรา ไม่ใช่ไหลเข้าสู่ตัวเรานะครับ
อืม โห ตรงนี้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องพิมพ์เขียวที่มองไม่เห็นของชีวิตเลยนะคะ ที่ว่าความเชื่อลึก ๆ หรืออารมณ์ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวในจิตใต้สำนึกเนี่ย มันคอยกำหนดรูปแบบซ้ำ ๆ ในชีวิตเรา เหมือนตัวละครชื่อมาธาที่เธอลองย้อนดูรูปถ่ายเก่าๆ แล้วก็เห็น pattern เดิม ๆ เกิดขึ้นซ้ำ ๆ ในชีวิตเธอ
ใช่ครับ
แปลว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ ในการเปลี่ยนแปลงก็คือการเข้าไปแก้ไขที่พิมพ์เขียวภายในนี้เองสินะคะ
ถูกต้องครับ และเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดเลย ในการแก้ไขพิมพ์เขียวนั้น ก็คือพลังของปัจจุบันขณะ เหมือนเรื่องของฮาวเวิร์ดช่างทำนาฬิกาในเรื่องครับ ที่เขาเข้าใจเลยว่า การสร้างสรรค์ที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่อดีต หรือว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ณวินาทีนี้เลย
เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ครับ เราต้องรู้สึกและเป็นสภาวะที่เราปรารถนาให้เป็นจริง ในปัจจุบันขณะนี้เลย ไม่ใช่ไปเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต คือเปลี่ยนจากการพยายามจะเป็น ให้กลายเป็นการเป็นสิ่งนั้นณตอนนี้เลย
ซึ่งการที่เราจะเป็นสิ่งนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องก้าวข้ามกำแพงความคิดของตัวเองให้ได้ก่อนใช่ไหมคะ เหมือนเรื่องของยูจีน ที่เขาติดอยู่ในห้องขัง แต่จริง ๆ กุญแจมันอยู่ใกล้ๆมือเขามากๆเลย แต่สิ่งที่ขังเขาไว้จริง ๆ ก็คือความเชื่อของเขาเองที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะออกไป
ใช่เลยครับ ข้อจำกัดภายนอกที่เรามองเห็น จริง ๆ แล้วมันก็แค่ภาพสะท้อนความเชื่อที่อยู่ข้างในเรานั่นเอง ตรงจุดนี้แหละครับ คือความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ระหว่างการต้องการ wanting กับการรู้ หรือการเป็น being ในเรื่องก็มีตัวอย่าง คุณคลาร่า ที่ยิ่งเธอต้องการความรักมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนยิ่งไปตอกย้ำความรู้สึกขาดแคลนข้างในมากขึ้นเท่านั้น
อืม จริงค่ะ
แต่พอเธอเปลี่ยนสภาวะภายในใหม่ มาเป็นการเป็นความรัก รู้สึกถึงความรักที่มีอยู่แล้วในตัวเอง ในโลกรอบตัว ความรักในรูปแบบต่างๆ มันก็เริ่มปรากฏในชีวิตเธอจริง ๆ
อ๋อ
เพราะว่าการต้องการเนี่ยมันส่งคลื่นความถี่ของความขาดแคลนออกไป แต่การรู้หรือการเป็นเนี่ยมันส่งคลื่นความถี่ของความสมบูรณ์พร้อมออกไปแทน จักรวาลหรือความเป็นจริง มันสะท้อนสภาวะปัจจุบันของเราครับ ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะได้ในอนาคต
เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุทางอารมณ์ เหมือนตัวอย่างซามูเอลที่เป็นนักเปียโน เขาไม่ได้พยายามไปกดหรือกำจัดความกังวลความกลัวของเขานะคะ แต่เขาเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนพลังงานของอารมณ์เหล่านั้น ให้กลายเป็นพลังในการสร้างสรรค์ดนตรีของเขาแทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเหมือนกับว่าอารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องหนีหรือกำจัดทิ้ง แต่เป็นเหมือนวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่เราเอามาใช้สร้างสรรค์ได้
ถูกต้องเลยครับ คืออารมณ์มันคือพลังงานอย่างหนึ่ง เราแค่ต้องเรียนรู้วิธีที่จะแปลธาตุหรือเปลี่ยนรูปพลังงานนั้น ให้มันเป็นประโยชน์กับเรา แทนที่จะไปต่อต้านมัน โดยรวมแล้วนะครับ สิ่งที่เนื้อหานี้พยายามจะสื่อสารมาก ๆ เลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง มันเริ่มจากข้างในตัวเรานี่แหละ มันคือการเปลี่ยนสภาวะภายใน เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนการรับรู้ตัวตนของเรา จากการพยายามที่จะได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง ไปสู่การเป็นสิ่งนั้นในปัจจุบันขณะ จิตสำนึกของเรา สภาวะภายในณปัจจุบัน และการรู้แจ้งในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ย คือหัวใจสำคัญเลยครับ มันคือการระลึกได้ว่าจริง ๆ เราเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของเราอยู่แล้ว ในทุกๆขณะจิต
สรุปง่ายๆ สั้นๆ ก็คือ ให้หยุดพยายามไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆ จากโลกภายนอก แต่ให้หันกลับมาปรับจูนสภาวะภายในของเรา ให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาจริง ๆ เพราะสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ แต่เรากำลังแสดงออกหรือสะท้อน สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วจากข้างในต่างหากนะคะ
ใช่เลยครับ และเพื่อจะต่อยอดความคิดกันไปอีกนิดนะครับ ในเนื้อหามีประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ เขาบอกว่า เจตจำนงของคุณคือกฎ คือการบัญชาความเป็นจริง ทีนี้ถ้าจิตสำนึกของเราคือสถาปนิกจริง ๆ อย่างที่คุยกันมา และเจตจำนงของเรามันมีพลังถึงขนาดนั้น ลองถามตัวเองเล่น ๆ ดูก็ได้ครับว่า มีคำบัญชาที่แน่วแน่เพียงหนึ่งเดียวอันไหน ที่เราสามารถประกาศสิทธิ์กับตัวเองได้ในวันนี้เลย เพื่อเปลี่ยนจากการแค่มีความหวังลมๆแล้งๆ ไปสู่การรู้แจ้ง และการเป็นสิ่งนั้นอย่างสมบูรณ์ได้ทันที น่าคิดนะครับ